มาที่เวทีมวยรังสิตกันอีกรอบนึงนะฮะ รอบนี้ก็เป็นรอบสรุปผลการชั่งน้ำหนักเช้านี้นะครับ วันนี้เป็นคิวของมวยมันสนั่นเมืองครับวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ วันนี้วันหวยออกด้วยนะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกับวันหวยออกครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่าน ลุ้นหวยเสร็จก็มาลุ้นมวยกันต่อนะฮะ ทู โฟร์ ยู ถ่ายทอดเหมือนเดิมครับหกโมงตรงครับจากเวทีมวยนานาชาติรังสิต วันนี้ก็แปดคู่เหมือนเดิมนะ ยก ยังหาคู่ไม่ได้อยู่หนึ่งคนนะฮะคู่เจ็ดครับ ป่วยครับอัตพลนี่ป่วยนะทางทีมงานกำลังหามวยมาเสริมแทนอยู่นะ อ่ะมาดูคู่แรกนะเมื่อเช้าครับนิวสยามหมวดจงปางสีดาร้อยหนึ่งปอนด์ มาร้อยหนึ่งจุดสอง ลดไปจุดสองผ่านฉลุยครับ เจอกับชัยพลครับหรือว่าเจ้าจอมโหดน้ำจิ้มดับดันสารคามร้อยหนึ่งก็มาร้อย หนึ่งจุดสาม ผ่านฉลุยด้วยกันทั้งคู่นะ คู่ที่สองครับยกคู่มาแล้วครับถั่วเขียวกับจตุรัสครับนี่ก็จะชกในอาทิตย์หน้านะครับยกมาก่อนนะมวยขาดครับถั่วเขียววันนี้ร้อยสามสิบห้านะถั่วเขียวเกตกำพลร้อยสามสิบห้ามาร้อยสามสิบห้าจุดแปดก็ผ่านสบายสบายน้ำหนักปล่อยๆวันนี้เขาเจอกับจตุรัสครับซับปีดา จตุรัสมาร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าลด สองจุดห้า ก็ ลดไปม้วนเดียวนะลดสบายๆไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อย
มันทำหล่นผมเลย
มาดูคู่รองกันหน่อยฮะขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ร้อยสิบหกเมื่อเช้าก็มาร้อยสิบหกร้อยมาร้อยสิบเจ็ด จุดสองลดไป หนึ่งจุดสอง ผ่านฉลุยครับ เจอกับเพชรกาก้าครับเพชรกาก้าชวดบางแสงร้อยสิบหกมา ร้อยสิบหกจุดหก ก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักครับผ่านฉลุยครับ แล้วก็มาดูคู่เอกนำรายการนะฮะในรอบสี่เดือนเพิ่งกลับมาชกนะยอดอีสานรถสวยจ่าเจตสายพริ้ว ร้อยสี่สิบสาม จะบอกว่ามาเท่าไหร่ดีอะ ก็ขาดไปประมาณปอนด์กว่ายอดอีสานนะฮะขาดปอนด์กว่าเขาเจอกับเพชรนิรันดร์ครับวันนี้ร้อยสี่สิบสาม ก็เพชรนิรันดร์ก็มาร้อยสี่สิบสองครับอันนี้คือน้ำหนักปล่อยๆนะ ก็คู่นี้เคยชกมาแล้วเพชรนิรันดร์เคยแพ้มาฮะนี่คือสี่คู่สำหรับมวยทีวีน้ำหนักชัดเจนนะฮะตามนี้นะอ่ะมาดูทางเพจมวยเจ็ดไปเก้านะสองทุ่มครึ่งครับทาง YouTube นะฮะ เปิดหัวไปด้วยกล้องโลกนะฮะพักครึ่งชั่วโมงกินคงกินข้าวแล้วก็เตรียมกระสุนให้พร้อมมาลุยกันต่อช่วงที่สองนะฮะ กล้องโลกครับสมุนไพรกล้องโลก ร้อยปอนด์ครับมา สามสิบเอ็ดจุดหก นะชกพิชกพิกัดสามสิบเอ็ดนะมา สามสิบเอ็ดจุดหก เจอกับเวลพรายครับเวลพรายรถสวยจ่าเจตก็มาสามสิบเอ็ดพอดี นี่ใครนี่อันนี้น่าจะเป็นกล้องโลกนะฮะ อ่านี่กล้องโลกเหลืออยู่จุดสองนะมวยเด็กครับ
จะสั่งพอกันไหม
คู่หกครับกับกัปตันครับกัปตันสิทธิ์ออสน้อยนะครับร้อยสิบเจ็ดก็มาพอดีเลยครับเขาเจอกันเดชภูผาครับเดชภูผาโชติบางแสนครับนี่ก็ร้อยสิบเจ็ดปอนด์พอดี ปัญหามาอยู่คู่ที่เจ็ดนะฮะยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพลนะฮะ
ตึงมากเกิน
หรือว่าพยัคฆ์คำพันธ์ร้อยสามสิบแปดมาร้อยสามสิบเจ็ดมาขายไปหนึ่งปอนด์แต่ต้องชกกับอัธพลนี่นะฮะอัธพลนี่ก็เอามาเสียบแทนนะฮะ
ไม่ได้เลยเส้น
จริงๆขุนศึกต้องชกกับชายเล็กโชติบางแสนนะฮะ
จะขึ้น มันเล่นหัวไปแล้ว
เอาไม่ใช่ไอเดี๋ยวนะ
จิตจิตอะไรชื่อมวย
อ่าใช่ใช่ไอ้เจ้ายอดขุนศึกเนี่ยมันต้องชกกับชายเล็กโชติบางแสนนะก็คือป่วยกระทันหันป่วยเมื่อคืนไม่ได้มาชกเอาอัธพลมาชกนะอัธพลนี่สีเสื้ออะไรไม่รู้นะฮะแต่ว่ารอทีมงาน confirm อีกทีอาจจะมีการสับเปลี่ยนนะฮะ
เส้นตึงเกิน
เพราะว่ายอดขุนศึกนี่
คือจนมันดึงมาหมด
เพราะว่ายอดขุนศึกนี่มันยาวใหญ่เหลือเกินหาคู่ชกยากนะ
อันนี้แล้วแต่มันเป็นจริงๆเนี่ย
เอามาดูคู่เอกช่วงที่สองครับแสงเทียนจิ๋วครับทีเด็ดเก้าสิบเก้า ร้อยสามสิบหกมาร้อยสามสิบเจ็ดลดไปหนึ่งปอนด์ผ่านเฉลยครับ วันนี้เขาเจอกับแสงตะวันครับ
เตรียมตัวลงในห้องน้ำ
แสงตะวันมรัตนบัณฑิตนี่มาร้อยยี่สิบหกพอดีครับสวัสดี
เส้นอยู่ครึ่งหนึ่งกับ
สวัสดีเอิญ
หัว
สวัสดีเอิญอ้ายนะครับอ่ะมาดูมวยรักไม่ชอบอย่าเพิ่งเข็ดนะมวยรักไม่ชอบเนี่ย ชีวิตนี้ต้องสู้กันต่อไปฮะในเมื่ออยู่วงการมวยมันก็ต้องจิ้มมันต้องต้องใส่กันตลอดนะฮะ ถ้าว่านั่งดูเฉยๆจะไม่ได้อะไรนะ วันนี้เปิดหัวไปด้วยนิวสยามกับชยพลนะฮะนี่ก็นิวสยามนี่ก็ประเภทครบเครื่องนะชยพลนี่ก็มวยเข่าครบเครื่องช่วงหลังนี่แม่นกไปว่าเล่นเลยนะรูปร่างเนื้อตัวว่าเช้าวันนี้จอมโหดก็ได้มีโอกาสชกใน ตัวเท่าๆกันนะฮะผมก็ยังชอบไปที่ชยพลนะผมดูว่าอาวุธนี่เยอะกว่าเจ้านิวสยามนะฮะ มาดูคู่สองเลยถั่วเขียวเจอกับจตุรัสถั่วเขียวเนี่ยก็เตี้ยสั้นขยันซอยนะประเภทเตะขาต่อยหมัดนะทำให้หมดก่อนวันนี้โดนจตุรัสแทงเข่าหน้านะจตุรัสนี่ก็สูงยาวเข่าแหลมนะฮะแล้วก็ประเภทฝีมือประเภทตั้งรับจับทางไม่เดินอยู่แล้ววันนี้ถั่วเขียวเดินไหม เดินวันนี้เดินไปถั่วเขียวเดินไปเจอจตุรัสวันนี้เหนื่อยนะถั่วเขียวนะเจอยาวเหมือนเดิม
แต่เป็นเยอะขนาดนี้
ผมก็ดูว่าต้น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 
ไม่ยอมนวดทำแต่งานอย่างนี้เนี่ย
ต้นต้นถั่วเขียวน่าจะไปก่อนนะอย่าลืมออกตัวบางทุนนะถั่วเขียวน่าจะไปก่อนเพราะว่าถั่วเขียวนี่ก็เป็นมวยแฟนมวยฮะเซียนมวยก็ชอบประเภทเตะขาต่อยหมัด ออกไปที่ถั่วเขียวส่วนคู่ที่สามคู่รองครับขุนศึกกับเพชรกาก้าคู่นี้รูปร่างเนื้อตัวว่าเช้าดูดีด้วยกันทั้งคู่นะ แต่ถ้าว่าความเป็นมวยอาวุธมวย ค่ายใหญ่ขุนศึกนี่ซ้อมอยู่เพชรยินดีเนี่ยผมดูว่าขุนศึกวันนี้จะดูดีกว่าไอ้เจ้าเพชรกาก้านะฮะทำถ้าไม่หมดแรงนะขุนศึกนี่พอเกินยกสามมาแล้วมันจะหมดแต่ว่าเช้าเนื้อตัวดูแล้ววันนี้น่าจะดูดีนะออกไปที่ขุนศึกครับสำหรับคู่รองส่วนคู่เอกครับแน่นอนแล้วครับยอดอีสานกับเพชรนิรันดร์ยอดอีสานนี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องนะ เตะซ้ายวนเตะซ้ายวนนี่ก็เจอเพชรนิรันดร์ วันนี้ก็ต้องเดินบทเดินบี้นะรูปร่างเนื้อตัวว่าเช้าดูเพชรนิรันดร์ดูดีกว่าเยอะผมยังชอบไปที่เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามอ่ะวันนี้สามตัวครับคู่แรกนี่เปิดหัวไปด้วยชยพลนะฮะ แล้วก็ขุนศึกครับชยพลขุนศึกเพชรนิรันดร์สามตัวนะชยชยพลขุนศึกเพชรนิรันดร์แต่ถามว่าให้ชอบใครมากที่สุดในรายการวันนี้ยังชอบไปที่เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามสำหรับกู้เอกในรายการครับนี่คือหน้ากระดานล่าสุดตอนนี้จากเวทีมวยรังสิตนะฮะตอนนี้ก็เหลือใครอยู่มั่ง หาหาคู่ยอดยอดขุนศึกหนึ่งคนนะฮะ แล้วก็ก้องโลกเหลืออยู่นิดหน่อยเองแล้วก็มวยทีวีสี่คู่นี่ก็ ผ่านฉลุยหมดแล้วประมาณนี้ฮะไม่มีนักมวยแล้วนี่ฮะมีแต่ นี่ฮะประมาณนี้โอเคนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วันนี้เฮงๆรวยๆแล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนครับสวัสดีครับ